สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็มาพบกับกันเช่นเคยครับกับร้านภิญญูชาวด์นะครับ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศเด้อพี่น้องวันนี้มา ถ่ายทำที่บ้านนะครับผม ขอสินค้านะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับหนึ่งชุดใหญ่นะครับผม ก็ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับ ในส่วนของ power นะครับมีประมาณนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์ 0962191089 add ไลน์เบอร์นี้มาเลยเด้อพี่น้องนะครับอ่ะ สินค้าผมเช็คเมื่อกี้ครับ มาดูสินค้าตัวแรกครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นแอมนะครับ ตัวนี้แอมประกอบนะครับผม ตัวนี้เลยนี่ครับ ดูไส้ในพี่น้องเป็นเฟสจานบินนะครับ2 3 5ข้างละ 10ตัวนะครับ ข้างละ10ตัวนะครับ ตัวนี้ดูจากเฟสน่าจะไปขับกลางแหลมนะกลางแหลมตัวนี้ใสๆนะครับ กลางแหลม12นิ้ว13 15นิ้วน่าจะได้ข้างละประมาณ3ถึง4นะพี่น้องตัวนี้นะครับ แต่18 18ลองขับดูก็ได้ข้างละ2นะตัวนี้18นิ้วข้างละ2นะถ้าเป็นขับไปกลางแหลมก็12นิ้ว15นิ้วข้างละ3ถึง4ได้นะพี่น้องนะตัวนี้โหลดได้นะครับ รุ่น 3006 VZ นะครับผมตัวนี้นะครับดูสภาพข้างในครับ นี่ครับเดิมๆเลยครับพี่น้องไม่มีซ่อมไม่มีอะไรครับเดิมๆมาเลยครับ นะครับนี่ครับ ตัวนี้ขอ 6,500 บาทรวมส่งเด้อพี่น้องนะฮะ ตัวนี้ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ ยกเว้นกรุงเทพปริมณฑลนะกรุงเทพปริมณฑลผมขอเพิ่มอีก100 บาทนะครับ ตัวนี้ 6,500 บาทรวมส่งครับตัวนี้ประกอบสวยๆแน่นๆครับเฟจานบินครับ นะครับ มาดูตัวต่อไปครับ mix ตัวนี้เป็นของ Behringer นะพี่น้องนะครับ mix Behringer นะครับนี่ นะครับ ตัวนี้เช็คคร่าวๆใช้งานได้ปกตินะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ เอฟเฟกต์แท้นะครับของ Behringer นะครับตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับ มี sub group นะครับทั้งหมด16ช่องนะครับ ทั้งหมด16ช่องนะพี่น้องนี่ครับ ช่องไมค์ก็คือช่องไมค์ทั้งหมดมีอยู่3 6 9มี10นะช่องไมค์10นะครับ2ช่องสเตอริโอนะครับตัว Behringer ตัวนี้เสียงดีครับ เสียงดีครับตัวนี้เสียงดี Behringer แท้นะครับผม นะครับไปดูด้านหลังก่อนนะตัวนี้ Behringer แท้นะครับพี่น้องนี่ครับ ของแท้นะครับพี่น้อง นะครับนี่ครับของแท้ครับตัว ใหญ่ๆเลยครับนี่ครับเหมาะสำหรับงานในส่วนของ ออกงานครับตัวนี้ก็โอเคนะครับพี่น้อง นะครับตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพอเหมาะนะใส่วางบน rack นะพอดีนะครับ ตัวนี้ขอ ตัวนี้ได้ 4,900 บาทรวมส่งนะครับนี่ ราคาพิเศษไปเลยพี่น้อง 4,900 บาทรวมส่งนะครับ ท่านไหนที่กำลังมองหา mix คุณภาพนะฮะมืออาชีพนะแนะนำตัวนี้เลยพี่น้องนะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับ 4,900 บาทรวมส่งครับอ่ะ rack ตัวนี้2 4 6ตัวนี้ rack 8U นะครับ rack 8U ลึก ตัวนี้ลึกอยู่ประมาณ19นะครับ rack 8U ลึก19เด้อพี่น้องนะของ NTS นะฮะ นะครับก็มี สนิมบ้างนะครับตัวนี้นะครับผม แต่ว่าก็คือทุกอย่างฝาครบล็อกแน่นนะครับผม rack NTS 8U ลึก19นะครับตัวนี้ใส่ power ได้นะครับ ลึกนะครับฝามีครบเด้อพี่น้องนนฝาอยู่ตรงนู้นนะครับ rack 8U ลึก19ตัวนี้ขอตัวละ 2,700 บาทรวมส่งครับ 2,700 บาทรวมส่งนะของ NTS ด้วยพี่น้องนะครับ ราคานี้ผมว่าน่าจะคุ้มครับ 2,700 บาทรวมส่งนะครับ กรุงเทพปริมณฑลขอเพิ่ม100 บาทครับนะ มาดูอันนี้ตัวนี้ได้มาแต่มันไม่มีลูกใหม่นะครับ เป็นได้มาเฉพาะตัวเด้อพี่น้องนะครับตัวนี้เอาตัวละ500เด้อครับ นะครับไม่มี ตัวคือตัวเครื่องใหม่ไม่มีลูกนะครับเป็นของโปรยูโรเทค นะครับ ET ตอง7นะครับ Mark 2นะครับ ตัวนี้500 บาทรวมส่งให้พี่น้อง500 บาทรวมส่งนะครับ ปลั๊กไฟมาแล้วครับปลั๊กไฟ NPE นะครับตัวนี้เป็น NPE นะครับ น่าจะมีไฟบอกสถานะด้านหลังก็จะมี8ช่องนะครับ ปลั๊กไฟ NPE ตัวนี้ขอ750ครับตัวนี้สภาพยังสวยอยู่พี่น้องสภาพใหม่อยู่ครับสภาพนอนดู750รวมส่งเด้อครับปลั๊กไฟนะครับ มาดูไมค์คันนี้ของ A1 นะครับ A1 ตัวนี้ไมค์ A1 นะครับ A1 นะครับ เราไปดูด้านหลังให้แป๊บหนึ่งพี่น้องนะครับ A1 นะครับไมค์ A1 นะครับ 70 748ถึง86นะครับตัวนี้ ไมค์ A1 ขึ้นใหม่ครับขึ้นใหม่อยู่ครับผม ไมค์ A1 นะครับ ไมค์ A1 ขึ้นใหม่อยู่ด้วยพี่น้องนะครับ ลูกไม้มีครบครับไมค์ A1 นี่กล่องให้ด้วยเด้อ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับพอดียังไม่ได้เตรียมตัวเลยครับ โอ้พี่น้องดูครับ นี่ลูกไม้ที่สวยเลยครับ ไม้ A1 นะครับนี่ อันนี้น่าจะเปลี่ยนหัวมาแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับเปลี่ยนหัวมาแล้วเด้อนี่ ไวเลสมันเป็นรูปตัวนี้นะ ไม้ A1 นะครับ ตัวนี้ไมค์ A1 นะครับพร้อมกล่อง ไมค์ A1 พร้อมกล่องตัวนี้ขอ 2,500 บาทรวมส่งครับได้กล่องด้วยเด้อครับไม่ได้แยกนะครับนี่ ไมค์ A1 ตัวนี้ 2,500 บาทรวมส่งนะครับ ไมค์ A1 นะครับ แล้วก็มาดู cross ดิจิตอลครับ CNC นะครับตัวนี้เข้า4นะครับออก8นะครับ สำหรับสายรถแห่หรือว่าต้องการท่านต้องการที่ต้องการ cross ที่มันมีช่อง in 4ออก8นะพี่น้องตัวนี้ช่องเยอะนะครับ ตัวนี้มือหนึ่งนะอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทถึง 9,000 นะครับตัวนี้ของ CNC นะครับผม นะครับนี่ไฟสวยๆนะพี่น้อง ตัวนี้ขอ 6,500 บาทรวมส่งให้ครับ 6,500 บาทรวมส่งอันนี้ผมปรับตั้งค่าให้แล้วพี่น้องนะครับต้องลูกค้าต้องการ ท่านไหนต้องการปรับ1 2เบส3 4กลางแหลม5 6มอนิเตอร์ก็สามารถทำได้ครับ ตัวนี้ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ 6,500 บาทรวมส่งนะครับ มาดู cross 3ทางโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้ cross 3ทางโปรยูโรเทคตัวนี้เอา950 บาทรวมส่งครับ950 บาทเอา900รวมส่งพี่น้องไปเอา900 บาทรวมส่งครับโปรยูโรเทคนะครับ ของโปรยูโรเทคครับเรื่องเสียงไม่ต้องห่วงครับโปรยูโรเทค900 บาทรวมส่งครับ โอ้นี่มาอีกแล้วพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้เป็นของหน้าดิจิทัลนะครับผม power โอ้ ครับไป8ลูกนะครับผมดู เฟดนะครับนี่ ทรานซิสเตอร์นะครับดูเยอะครับมากตัวนี้รุ่นตัวนี้เป็นรุ่น 2,000 นะ 2,000D ตัวนี้ครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3นะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3นะพี่น้องตัวนี้นะครับ ของดิจิทัลนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆไส้ในแน่นๆครับตัวนี้ขอ ไส้ในแน่นๆนะครับตัวนี้ขอ 7,500 บาทรวมส่งนะครับตัวนี้นะครับ รับเองลดได้อีกนะครับพี่น้องนะครับ 7,500 บาทรวมส่งนะครับนี่ครับ ใส่แน่นๆเลยนะครับ 7,500 บาทรวมส่งนะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3ได้นะครับ นะ ใส่แน่นๆนะพี่น้องในรุ่น 2,000D นะครับรุ่น 2,000 วัตต์นะครับ18 นิ้วข้างละ2ถึง3นะผ่านตัวนี้ครับ หน้าสวยๆครับดิจิคัทนะครับ นี่พี่น้องนะครับสาวก music นะ Music Sound นะครับเข้ามา1แท่นนะครับ ให้ชมไฟก่อนพี่น้อง ให้ชมความงามก่อนนะครับ ตัวอย่างใช้งานปกติครับตัวนี้เครื่องเดิมเลยครับ ตัวนี้เครื่องเดิมเก่าเก็บเลยลูกค้าเปิดเฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์แค่นั้นครับชุดนี้ก็คือเปิดเฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์นะพี่น้อง นะครับแทบจะไม่ได้รับงานเลยนะครับ ปึ๊บนะ Music Sound ตัวนี้รุ่น PAM นะ 1,000 นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าขับ18 นิ้วข้างละ3ผ่านครับจบเลยครับตัวนี้จบเลยครับ ตัวนี้ขอ 8,000 8,800 บาทรวมส่งครับรับเอง 8,500 นะครับ 8,800 บาทรวมส่งครับสภาพตามนี้เลยพี่น้องเดิมครับเดิมสนิทเลยครับตัวนี้หายากครับ สายเครื่องไฟสายหนังกลางแปลงไม่ควรพลาดครับพี่น้อง 8,800 บาทครับรวมส่งรับเอง 8,500 บาทครับ ก็รับแลกตีเทิร์นนะพี่น้องมีสินค้าตัวไหนไม่ได้ใช้ก็เอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ นี่ดอก12นิ้วครับ มีมา4ดอกนะครับเป็น ชนะเลิศนะฮะ Mark II นะครับตัวนี้นะครับสภาพ นอนนี่เลยครับสภาพนอนนี่นะตัวนี้ นะครับถ้าทำความสะอาดดีๆมือหนึ่งนะครับนี่ ดอกเดิมนะพี่น้องนะครับดูคอครับ ตัวนี้แรงครับคราวนี้ชนะเลิศนะครับผม Mark II ก็ถือถ้าเป็น12นิ้วตระกูลชนะเลิศก็น่าจะนี้น่าจะเป็นที่สุดแล้วครับ ตัวนี้ดอกสภาพสวยๆนะครับตัวนี้ได้ ตัวนี้ราคา มือหนึ่งน่าจะประมาณ 2,000 หน่อยๆพี่น้องนะตัวนี้ขอ 1,000 ดอกละเอาคู่ดีกว่าเอาควรเป็นคู่เด้อ คู่ละ 3,050 บาทรวมส่งอ่ะ 3,050 บาทรวมส่งนะครับ หรือลูกค้าท่านใดเหมา ตัวนี้เอาไปเลย 6,000 4 ดอก 6,000 รวมส่งครับ อ่ะพิเศษให้ไปเลยครับ นั่น นะครับก็อย่าลืมนะครับเบอร์โทรศัพท์ 0962191089 ร้านภิญญูชาวด์ นะครับตั้งอยู่ที่บ้านจะแกแซงตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็ฝากช่อง นะครับอีกหนึ่งช่องนะครับช่องร้านภิญญูนะครับ อ่ะมาดูตู้เบียดไปเลยพี่น้องอ่ะ จัดให้ไปเลยนะครับคลิปนี้นะครับอยู่บนรถเลย นะ ตู้เบสเป็น BB 18 นิ้วครับนี่ของใครจากไหน คู่แต่งซาวแอนไลท์ครับนี่ครับ นะครับ ตะแกรงด้านหน้าน่าจะเป็นตะแกรง ตะแกรงปั๊มเนอะพี่น้องนะครับตะแกรงปั๊มนะครับผม นะครับตะแกรงปั๊มนะครับนี่ ขอบเหล็กนะครับ โอ้มีหูจับเหล็กให้ด้วยนะครับ หูจับเหล็ก ครับตัวนี้สภาพ เก่าเก็บนะครับแต่ไม้แน่นเปี้ยพี่น้องนะครับไม้แน่นเปี้ยครับ นะครับไม้แน่นเปี้ยนะครับตัวนี้นะครับ DV 18 นิ้วเด้อพี่น้องนะครับ18 นิ้วนะครับนี่ มีเข้ามาทั้งหมด8ใบครับเดี๋ยวให้ไปดูดอกก่อน ดูด้านในกันเมื่อคืนถอดไว้นะครับ โอ้นี่พี่น้องที่อยู่ตรงนี้เองนี่ มาแล้วครับดอกทรัมครับ ด้านในกำลังมานี่ดอกทรัมครับดูข้างในพี่น้องดูครับ ไม้แน่นๆเลยพี่น้องสภาพใหม่มากนะครับ ก็คือสภาพเก่าเก็บนะลูกค้าก็ จอดทิ้งไว้ก็คือเปิดเฉพาะปีใหม่กับสงกรานต์นะครับ เอาราคาดอกทำก่อน ดอกทำตัวนี้ ดอกทำตัวนี้สภาพสวยสภาพใหม่ ตัวนี้คู่ละ 3,650 บาทรวมส่งนะครับ คู่ละ 3,650 บาทรวมส่งมีทั้งหมด 8 ดอกนะครับ ก็ตกละ คู่ละ 3,800 บาทรวมส่งนะครับ3,650 นะครับ 3,650 เด้อพี่น้องนะครับ นะครับผมนี่ นะครับ ดอกเดิมๆพี่น้อง อันนี้คู่ละ 3,650 บาท เอามาดูตู้ราคาตู้ก่อน ลูกค้าท่านไหนนี่กำลังหาตู้ BV อยู่นะครับ มีมา 8 ใบ สำหรับวงดนตรีหรือว่า เจ้าของเครื่องเสียงนะครับ ต้องการนะครับ ปีนี้ อยากจะโละนะครับ อยากจะเปลี่ยนนะครับ ผมอยากจะได้ตู้ที่มันกระแทกนะครับ ก็แนะนำไปเลยครับตัวนี้ BV ครับ จุใจพี่น้องนะครับ BV นะครับ เสียงเปิดนี่ตุ้มมาเลยครับ ตู้ BV ตัวนี้สภาพสวยนะครับมือหนึ่งตกมือหนึ่งใบละประมาณ 3,500 3,600 ประมาณนี้นะครับ อันนี้มือสองนะครับ สภาพ นะ สภาพดีมากพี่น้องไม้ยังแน่นเปี้ยเลยนะครับ ขอบเหล็กก็มีตามทำก็มีสนิมตามธรรมดานะครับ ก็ไปเก็บสีได้เลยนะพี่น้อง ตัวนี้ตู้ BB 18 นิ้วของช่างของครูแต่งนะครับ ขนาดอันนี้60 60ผมไม่ได้วัดนะผมวัดให้อีกรอบหนึ่งนะพี่น้องไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าน่าจะหน้ากว้าง60นะครับนี่ BB 18 นิ้วเข้ามา 8 ใบนะครับ BB 18 นิ้วตัวนี้ขอใบละ ตอนนี้ราคารับเองนะพี่น้อง ครับใบราคารับเองขอใบละ ตู้ละ 2,250 บาทครับ สภาพตามนี้เลยพี่น้องนะครับใหม่ไม่ใหม่ก็ดูเอาครับ หูจับสองฝั่งนะครับ ขอบเหล็กนะตะแกรงปั๊มนะ 2,250 บาทต่อใบครับ มี 8 ใบ ถ้าลูกค้าท่านไหนเหมาหมด ผมมีราคาพิเศษให้พี่น้อง นะครับ ฝากด้วยนะครับ ร้านภิญญูซาวด์นะครับ ผม 0962191089 นะครับ วันนี้ก็มาไลฟ์กันที่บ้านนะครับ มา ทำคลิปกันที่บ้านนะครับเพิ่งเอาลงมาเมื่อคืนนะพี่น้องนะครับ ตู้เบสนะครับฤดูกาลหน้าท่านไหนจะเปลี่ยนนะ8ใบนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปหาที่อื่นครับ มีมาครบ8ใบนะครับ รีบเลยพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ 0962191089 ครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยน return เครื่องเสียงกลางแจ้งมือสองนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่ รับชมที่กดติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคหมาน โชคดี ร่ำรวยทุกท่าน ขอบคุณและ สวัสดีครับ